ของแนวทางในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางสังคมและการเมืองนะคะ ทางเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าค่ะ ก็มีการแนะนำไว้ว่าทุกคนต้องมีสติและมีความอดทนเพื่อที่จะร่วมกันหาทางออกบนความคิดเห็นที่แตกต่างนะคะ นอกจากนี้ก็ได้เน้นย้ำว่าการแก้ไขปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่การแก้ไขปัญหาทางการเมืองนะ ที่พวกเราทุกคนต้องให้ความสำคัญ แต่เราต้องมองประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นหลักค่ะศาสตราจารย์วุฒิสาร ตันไชยเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าได้เปิดเผยถึงความคิดเห็นที่แตกต่างกันในสังคมว่าถือเป็นเรื่องปกติ ทางออกของความแตกต่าง คือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นบนพื้นฐานของเหตุผลความเข้าใจ และพื้นฐานของการมองอนาคตร่วมกันว่าต้องการสิ่งที่ดีกว่าอย่างไร ที่สำคัญมากในขณะนี้คือการมีสติที่จะไม่ให้ความเห็นต่างนำไปสู่ความรุนแรง เพราะฉะนั้นกระบวนการแก้ปัญหานี้ต้องใช้ความอดทนแก้ปัญหาในระบอบประชาธิปไตยค่ะ
เราไม่ควรที่จะเรียกร้องอัศวินม้าขาว ที่จะมาเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับเพราะผมคิดว่า ถึงเวลาที่เราต้องเราต้องเดินด้วย ความเชื่อในระบอบประชาธิปไตยความเชื่อในสังคมที่มีความเห็นต่างแต่อยู่กันได้เคารพในเหตุผลแล้วก็เคารพในความเห็นที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ จุดสำคัญของระบอบประชาธิปไตยสังคมประชาธิปไตยที่ประสบความสำเร็จคือต้องอดทน ต้องมีความอดทนต่อความแตกต่างความเห็นที่ไม่ตรงกันแล้วก็หาทางออกคือคนเราต้องมีอนาคตต้องคิดถึงโอกาสนะผมเชื่อว่าทุกอย่างมีมีคำตอบนะครับแต่ว่าเราต้องอดทนกับมันแล้วก็มุ่งมั่นกับมัน จริงใจกับมันแล้วก็ที่สำคัญต้องต้อง ทำให้การแก้ปัญหานี้เป็นการแก้ปัญหาเพื่อบ้านเมืองไม่ใช่เป็นการทำแก้ปัญหาเพื่อการเมืองครับ
เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้ายังได้เปิดเผยในงานเปิดการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ เก้า ว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่างสถาบันพระปกเกล้ากับแพทยสภา เหตุผลสำคัญคือกระบวนการพัฒนาระบบสุขภาพที่มีธรรมาภิบาลที่มิได้มีเพียงเฉพาะกลุ่มที่ทำงานทางการแพทย์เท่านั้น แต่มีภาคส่วนอื่นๆร่วมด้วย เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เนื่องจากปัญหาความเข้าใจของระบบสุขภาพทางการแพทย์ กับปัญหาความเปลี่ยนแปลงของสังคมการเมือง ไม่สามารถอาศัยความรู้และความคิดเห็นจากวิชาชีพใดวิชาชีพหนึ่งได้ นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้กระบวนการเรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นผู้นำซึ่งเป็นผู้นำที่มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ